แล้วช่วงที่พี่นิวเล่นพระใหม่ๆมาเปิดแผงใหม่ๆเลยเนี่ยมาเปิดตู้พระใหม่ๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มีใครเป็นกุนซือ
คือผมเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องเรียกว่าเหมือนเป็นครูพักลักจำคือผมเนี่ยเป็นคนที่การอยู่ในสนามพระเครื่องเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหนคือบางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องซื้อขายไม่มีแต่เราอาจจะได้เห็นพระของรุ่นพี่ๆ
ครับ อืม
นะฮะเราก็ได้จดจำได้ส่องได้ดูเอ๊ะเนื้อเขาเป็นยังไงอะไรต่างๆตรงเนี้ยคำว่าเซียนพระหรือผู้มีความชำนาญในเรื่องนี้
ครับ
เขาก็จะแตกต่างจากบุคคลทั่วไป
อืม
เพราะว่าเขาได้เห็นพระ
ครับ
นะฮะความชำนาญตรงเนี้ยมันก็เหมือนช่างช่างออกเหล็กนะ
อืม
ช่างเชื่อมอ่ะ
ครับ
เราไม่เคยเชื่อมเราไปเชื่อมไม่ได้หรอก
ใช่
นะฮะแต่บางคนเนี่ยเขาทำโดย โดยโดยโดยชำนาญเนี่ย
อืม
เขาก็ทำได้เลย
ครับ
มันก็เหมือนกันวงการพระเนี่ยมัน คำนิยามของเซียนเนี่ยจริงๆไม่ใช่หรอก
ครับ
มันคือผู้ชำนาญการ
อื
นะฮะเห็นจนชินตา
ม ครับ
นะฮะดูบ่อย